วันนี้มานอนที่เชียงดาวครับ อ่าขับรถมาที่หน้าถ้ำเชียงดาวเลยก่อนพอก่อนจะถึงถ้ำเชียงดาวเนี่ยจะเจอป้ายหมู่บ้านให้เลี้ยวซ้ายตรงหน้าป้ายหมู่บ้านเดี๋ยวเอาแผนที่แปะไว้ท้ายคลิปครับ แผนที่คร่าวๆนะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณหกร้อยเมตร อ่าหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายจะเป็นทางลูกรัง อ่าควรจะเป็นโฟร์วีลหรือเป็นรถกระบะยกสูง ในฤดูฝน อ่าบ้านพักตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สองหลัง กับของเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นสามหลัง
ข้างนอก
บ้านอยู่นี่หนึ่งหลังอยู่ข้างบนนู่นหนึ่งหลัง แล้วก็
น้อง
ห้องน้ำอยู่นอกตัวนอกตัวบ้าน
ของไม่จิกไฟนี่เหรอ
ห้องอาบน้ำ
ได้ได้ครับเอามาได้
อ่ามีห้องครัวให้ห้องครัวกับห้องนอนห้องนอนห้องเดียวห้องนอนห้องใหญ่ห้องกว้างเลยเป็นไม่มีห้องอ่ะเป็นตัวบ้าน
มารวมกัน
หัวละเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ อาหารเช้าหนึ่งร้อย
ถ้าเจอเอาอาหารเช้าบวกเพิ่มหนึ่งร้อยต่อหัว มีห้องครัวให้ทำ มีอันนี้เจ้าของเพื่อนนะครับไอ้มน
อันนี้ดิบๆนะ
ไอ้มนบอกเบอร์โทรหรือว่าจะให้จองในเพจ
อ่าจองในเพจเลยก็ได้ครับ
ใครชอบความสบายไม่เหมาะ
ชื่อ ชื่อ
บ้านฤดูกาลครับ
บ้านฤดูกาลมีทั้งหมดสองหลังตอนนี้
ตอนนี้สองหลัง
กับอีกหนึ่งหลังคือของเพื่อน
ใช่ครับ
หลังที่เรามาพักคือบ้านพักนักเดินทางและอีกหลังหนึ่งชื่ออะไร
<laughs> ยังไม่มีชื่อเลย
ยังไม่มีชื่ออ่ะหลังนู้นยังไม่มีชื่อแล้ววันนี้มีคนพักไหมครับ
อ่าไม่มีบ้านหลังนี้ยังไม่เสร็จครับ
อ๋อยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยังอีก ยังอีกเยอะอยู่
พื้นที่ก็ไม่กว้างเท่าไหร่พอประมาณ
เป็น private luxury เดินทางเลย
โอ้ยนี่เขาปลูกอะไรเนี่ยดอกไม้เหรอ
อ่าใช่ครับดอกคัตเตอร์ครับ
ดอกคัตเตอร์ ดอกคัตเตอร์สีขาวๆโอ้นี่นี่นี่เมื่อกี้ขับรถเข้ามาแล้ว
พี่อย่าไปใกล้เลยบาดนะ
ขับรถเข้ามาแล้วเนี่ยดูดิอันนี้หลังบ้านอะดูดูดูบรรยากาศดูหมอกดูหมอกลอย โอ้สุดยอด อ่าทางซ้ายมือก็เห็นนะหมอกลอยเนี่ย มีห้องพักเหรอ มีตู้เย็นเล็กๆให้ลูกหนึ่ง
ไม่รู้ใช้ได้เปล่า
เอามาทำไม
เอาไว้ข้างตรงโน้นเดี๋ยวจะไว้กลางนอน
ห้องครัวมี
มียุง
มีไหน
ยุงเยอะ ฝนตก
อ่าตรงนี้ฝนตก อ่าหลังนี้รับได้แค่ห้าคน วันนี้เรานอนหลังนี้ห้าคน
มีมะนาวให้เก็บไหมพี่
มีครับ ส่งไปครับตรงนี้ ส่งครับถ้าไปครับ
มีเด้หมูมีนู่น
หลังบ้านเป็นต้นมะนาว โอ้ดกมาก
มาเอาแหละ จะนั่งปักมันเลย
ประมาณนี้ประมาณนี้ โล่งๆง่ายๆหัวละสามร้อยห้าสิบบาท ไม่สามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทมี เดี๋ยวจำราคาไม่ได้อีกแล้ว
สามใบแดงบวกห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสี่บวกอาหารร้อยหนึ่ง
ถ้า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 อาหารเช้าอีกบวกอีกหนึ่งร้อยอ๋อ
ร้อยหนึ่ง
โอ้ย
ให้นี่เออจะเอาบอก
ลิ้นจี่เป็นแมง
เราไม่
ต้น อะโวคาโดมีลูกยัง ยังไม่มียังไม่ติดลูก
ตอนนี้ไม่ติดครับแต่ว่านู่นต้นข้างบนนู่นในกับในไร่ครับพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเย็นไปเดินดูได้
อ่าแบบนี้นี่เขาเรียกอะไรนะ
อ่าเปรี้ยว
แล้วปกติ
แชร์ทิปเนาะ
ปกติตัวนอนไหน
จอยทิพย์
ปกตินอน
เออจอยทิปแชร์ทิปละ
แล้วแต่เสือกไปนอนบ้านหลังคุณ
นึกว่านอนบ้านหลังนี้
บอกค่อยนอนตัวเลยครับบ้านหลังนี้มันต่ำมันบ่เจ้ามันวิวเหมือนกัน
อันนี้มีห้องครัวให้เราใช้มี อ่า ของให้เราใช้อ่ะอ่า วันนี้เราไปแวะ ระหว่างทางเราแวะซื้อหน่อไม้มาเดี๋ยวจะแกงหน่อไม้
เอากระเป๋าเฮีย
อ่ะเราเริ่มก่อไฟแล้วเพราะว่า อ่าไล่ยุงก็ส่วนหนึ่งเราก็จะทำกับข้าวแล้วก็ให้ความอุ่น
อยู่ในห้างอยู่
อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณนี้
คนดังเริ่มจะดังแล้ว
ที่เป็นอยู่ก็ว่าเป็นที่พัก
ช่วงที่เรารอ
จะทำที่พักเลยนะครับ
แม่ครัวทำกับข้าวเดี๋ยวเราออกไปเดินเที่ยวข้างนอก
ไล่ก็ไล่อย่าง
หมอกยอดดอย
ตอนนี้ตอนนี้มีอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับการไปเที่ยวโฮมสเตย์ก็คือห้องครัว เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราเลือกเฟ้น เพราะว่าช่วงหน้าฝนเดี๋ยวเราพาเดินเที่ยวแถวนู้น จริงๆตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะ เขาบอกว่า แต่ช่วงนี้ไม่ได้ ยังไม่ได้ปรับปรุงเรื่องลานกางเต็นท์แต่ก็ได้อยู่นะ เขาบอกเต็นท์ละร้อยห้าสิบหรือหัวละร้อยห้าสิบจำไม่ได้ นี่ทางที่ผมขับขึ้นมา กำลังจะเดินเที่ยวเดินสำรวจ ไปเดินสำรวจ นี่คือบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่ที่พัก ผมเดินขึ้นมาบนเนินข้างๆบ้านเหนื่อย ข้างบนนั่นคือ ดอยหลวงเชียงดาวครับ หอบเลย ดูวิวดูวิว ดอยหลวงเชียงเออดอยหลวงเชียงดาวอยู่ซ้ายมือเรา ถ้ำเชียงดาวอยู่ข้างหน้าเราข้าม ข้ามโซนนี้ไป เราเลี้ยวมาจากทางซ้ายมือเนี่ย วิวดีนะ ตัวเชียงดาวอำเภอเชียงดาว ถือว่าใกล้ดอยหลวงมากนะ นั่นคือบ้านพักเรา อยู่ในหุบเขาอยู่ในป่า อากาศเย็นดี ก็ ฤดูฝนครับเข้าฤดูฝน มองมาทางไหนก็จะเขียวแบบเนี้ย เดินมาจากฝั่งนู้น หอบเลย นี่อีกหนึ่งหลังนะครับ หลังนี้หลังใหญ่ ก็แถวนี้ที่พักเยอะนะ แล้วก็ ดีอย่างหนึ่งขาดเหลืออะไรก็ เอามอเตอร์ไซค์ไปซื้อ แถวๆหน้าถ้ำเชียงดาวได้ หลังที่เรามาพักมันมีห้องครัวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เวลาที่เราจะไปพักแล้วเรา ผ่านตลาด เราสามารถ แวะตลาดแล้วก็ซื้อพวก ช่วงนี้ก็มีเห็ด มีหน่อไม้ที่ สามารถซื้อมาแล้วมาปรุงเป็นอาหารได้ ดูวิวดูวิว แกงหน่อเราเสร็จแล้ว
อร่อยอร่อยเด้อ
แกงหน่อกับ ตำมะม่วง
ให้เลยตอนเนี้ยให้เลย
ตำมะม่วงสุดยอดก็ต้องมี
ควันโหน
ต้องมีอะไรนะ ผัก ชะอมอ่ะ
พักละ
ผักละผักละ
พักละพักละ
อันนี้สมาชิกตามมาเป็นไงบ้างรสชาติ
เอาอ่ะ
แกงหน่อ
ยอด
มันหวาน
จะยอดนอ
ไม่
ยกแมวด้วย
หวานมาก กินกับธรรมชาติ ฟินสุดๆ หน่อหวาน
ครับเชียงดาวสไคร ใช่เลยตอนนี้มันอร่อยเกิน
เออยอด ยอดแต่ยอดอันนี้ตัวฟักแมวตัวนะ
ก็จริงๆแล้วเขาตั้งใจให้บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้าน slow life
ซ่อนก่อนเนาะ
มาเที่ยวแบบสบายๆ slow life slow life แบบ
มาตาโลไลท์
ใช้ใช้ชีวิตแบบช้าๆ แต่พวกเรามันร้อนกว่าไฟ
เจ๊ ให้เก้าอี้แล้ว
เร่ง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 ไฟ
ดังนั่นน่ะ อยากให้หัวใจให้หัว
อุ่นอันนั้นอันนั้นอ้ายเพื่อนดรสมศักดิ์อันนี้รองศาสตราจารย์ดรสุนี
แมลงเยอะแมลงเยอะตอนเย็น
อันนั้นเพื่อนเป็นอาจารย์อยู่ไม่โจ้
อ่าแมงเม่าแมงเม่าเนี่ยแมงเม่า
อาจารย์อยู่มอไม่โจ้
เอาหมดแล้วนะหมดไปเยอะแล้ว
ที่ไหนครับ
นะครับอาจารย์สมศักดิ์ครับดรสมศักดิ์
อ๋อ
สอนอยู่หน้ามอ
ให้เห็นบรรยากาศตั้งใจทำที่นี่ก็คือแบบ slow life เนาะ
ใช่ครับตั้งใจทำ slow life แล้วก็ย้อนย้อนย้อนยุคนิดนึง
อาจารย์กันตั้ง
จริงๆมันยังไม่ยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเดี๋ยวอีกเดี๋ยวจะทำเพิ่มเดี๋ยวมีต้องต้องต้องตึงมาอีกครับพี่
ที่ไปอาบน้ำนะจะไปดู
อ๋อ
ดูว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวให้แบบดูแบบย้อนหลังไปสักสามสิบปี
การเจ้าเผือกรอบละห้าบาทเลย
มีกาน้ำมีกาน้ำก็คือตอนเช้าเรา
ที่แล้ว
ที่พูดออกไป
มี อ่า
อาบน้ำให้
ชงกาแฟที่นี่ <coughs> ใช้หม้อหม้อหม้อโมคพอตเนาะ
สีขาวไหมเนาะ ขาวนี่
อ่า
ใส่มาใหม่กะ
ถอยมาใหม่
มีไฟฟ้านะ
อ่ะแล้วพอ
แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์มีทุกเครือข่ายเนาะ
ถอยมาสองถอยมาสองเดือนแล้วเหรอออก
ครับ
ก็ประมาณนี้
คลิปออกคลิปที่สองแล้วเนี่ย
อ่ะ
แล้วก็เนื้อ
ก็
ฉันเห็นมันวางอยู่
ดอยหลวงอยู่หลังบ้าน
แบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับบาลองเซก้าเนี่ยอันเดียวกันเลยครับ
มี
สองหมื่นแปดสองหมื่นแปดคู่
อ่าหลายๆคนถามว่า
ดูติ๊งต๊อกอะเจ๊เหมือน
ที่ไหนมี
แล้วนั่นฉันดู
ตกโตบ้างที่นี่มีไหม
ที่นี่
วันนั้นผมผมได้ส่วนลดครับสองหมื่นแปดคู่เนี่ย
ที่นี่มีไหมมีเป็นบางครั้ง
บาลอง ก็ไอ้ยังเพชรไอ้ยังก็ไอ้กำไร
เพราะเราอยู่ใกล้ป่าเนาะ
ครับ
ถ้าแบบว่าไม่มีนี่
กำไรที่เหมือน
ถ้ามีต้องจับไป
แสดงว่า
นักมวยเทพอะ
ปล่อย
ใช่ครับนี่ก็
แล้ว
กำไรแบบ
จะไปปล่อย
ก็ผมเป็นคนหนึ่งที่กลัวตกโตมากห้องน้ำมีอ่าแบบ
เพชรแปะแปะ แปะกล้องอะ ที่มือรู้แต่ผมได้หลายหมื่นอยู่ไอ้กำไรแปะกำไร
นั่งชักโครกหนึ่งห้องกับ อ่า แบบนั่งยองๆหนึ่งห้องแล้วก็ห้องอาบน้ำอีกหนึ่งห้อง
เพชรแปะ บาลองเซก้า
ห้องอาบน้ำนี่จะมีข้างนอกด้วยนะพี่ข้างนอกข้างนอกนั่นก็เป็นที่อาบน้ำนะ
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเดินถ่ายให้เขาดูหน่อย
อันนั้นเป็น open air ข้างนอก
ชื่อชื่อ
ใส่ผ้าขาวม้าอาบได้เลยใส่
ชื่อชื่อเพจอะไรนะ
บ้านฤดูกาลครับ
บ้านฤดูกาล
บ้านฤดูกาล
มีคำว่าบ้านเนี่ยนะ
ตั้ง จี พี เอส มาที่ ถ้ำเมืองคองเอ้ยถ้ำเชียงดาว
ทำของ
ทำเมืองของ
ถ้ำเชียงดาว
ทำเชียงดาวเลยเลยเลยประตูอ่ะเลยประตูมาร้อยเมตรอ่ะ
แล้วก็เจอ เราเราต้องลอดซุ้ม
มันมีไฟครับ
โอเอ็นเออุ้ยเจ๊ว่าไงนะ
ต้องเอาไฟไปครับ
เราต้องลอดซุ้มประตูก่อนไหม
เลยเลยซุ้มมาร้อยเมตรอ่ะแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เราหยิบไฟซาลาเปาให้หน่อย
นี่เลยเอานี่เลยครับไฟนี่เลยครับ
ไฟซาลาเปา
พอเจอเออพอลอดซุ้มประตูบ้านถ้ำ
ได้
แล้วก็หนึ่งร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเนาะ
Yes
โอเคเดี๋ยวเอาแผนที่แปะไว้ท้ายคลิป
แต่ไม่ง่ายถ้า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 เลอะลอยเลยมวงต้นไม้มาเจอซุ้มไงถ้าเลยซุ้มมาก็ได้
มีไฟฟ้านะ มีไฟฟ้านะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์มากันเอง ยามค่ำคืน พ่อครัวพ่อครัวหัวป่า อามนเจ้าของโฮมสเตย์ ผัดข้าวผัดให้เรากิน จะเห็นไหมเนี่ย
ข้าวผัดไข่งูดำพี่
อุ้ยอ่ะ ก็คือใช้ ฟืน ภาคกลางเรียกฟืนอะภาคภาคเหนือเรียกอะไรหลัว
หลัว
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ไข่งู
ผัดเคียงดา
อ่าพอดีเรามีผัดเชียงดาเหลือแล้วก็ใส่เข้าไปอีกผสมเข้าไป
มีอะไรไม่รู้เหลือๆเราใส่ลงไป
สูตรใหม่เนาะ เหมือนกระทะมันไม่ค่อยร้อน
ให้เย็นหน่อยข้างบนค่อยไม่ได้อยู่ห้าบาทที่เก็บตังค์กี่ปีถึงจะได้ซื้อ
กี่บาทน่ะ
อาหารเช้านี้
แล้วแต่เกรดมัน
อันนี้น้ำพริกอ่องเนาะ
ขั้นต่ำสุด
แล้วก็
หลักพันอยู่
โอ
อันนี้
้
อันนี้อะไรนะมะหอย ยอดมะละ
มะระยอดมันอันนี้ฟักแมว
ยอดมะละลวก อ่าสยเต้
ยอดมะระขี้นก
ถ่ายรูปหน่อย
อันนี้มะมื่นอะไรนะ
อะไรนะ
ลูกกระเจี๊ยบ
อ่ามะเขือมื่น
มะเขือมื่นมะเขือมื่น
มะเขือรื่น
เอา
โดยพ่อครัวพ่อครัวมนเรา
ครอบครัวของเรา
ทำไข่เจียวอย่างเดียวแล้วพี่วันนี้ เพิ่มได้นะครับไข่เจียวเหรอ
เพิ่มได้เฉพาะไข่เจียว
ใช่เพราะอย่างอื่น
ก็ทำกับข้าวด้วยเตาฟืนนะครับ อ่ามีเตาแก๊สนะเตาแก๊สก็ใช้นะใช้ทั้งสองอย่างเลย
ครับแต่แกนี่เอาไว้รีบๆครับหรือว่าช่วงที่ฟืนเปียกครับ
อืม ก็ตามสโลแกนคือมาที่นี่ต้องการแบบ
สโลว์ไล ฟ์
slow life
ครับ
ไม่
ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็จะหาที่เที่ยวแถวๆนี้
ร้านกาแฟอะไรนะเมื่อคืนน่ะที่แกบอกอ่ะ
ร้านกาแฟอยู่ตรงซุ้มประตูเนี่ย
เออปากทางอะไรเนี่ย
ฮะ ชื่ออะไร
บ้านหลังที่เราพัก อ่าแล้วก็ส่วนหลังเนี้ยที่เรายืนถ่ายคลิปอยู่เนี่ยมันยังไม่เสร็จ
สวยมาก อ่าข้างใน
จะมีอ่างจะมีทำเป็นสระน้ำด้วย
ให้เราเดินมาตรงนี้ได้เนี่ย
วิวดีนะดู
แต่แสดงว่าไม่เห็นดอยหลวงเนาะหมอกบังหมดเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนนี่ลองข้างเปลี่ยนเอาไว้
ดอกคัตเตอร์ยังไม่ออกดอก มีอะโวคาโดให้เก็บด้วยดูลูกเต็มต้นเลย อยู่สักเดือนหนึ่งอะโวคาโดนะ ตอนนี้กำลังทำอยู่บ้านหลังนี้
คานยื่นมาไหลนี่เลย คานยื่นมากว้างๆไหลนี่เลย ถ้าถ้าเป็นผมนะไม่แรงผมจะ
แต่ส่วนหลังนี้นี่พักได้เลยนะ
สื่อเนี่ยเขาชอบมาโดดกระแจกกระแจกแจกกันนะ
วันนี้โล่งเนาะไม่เห็นมีใครถ่าย ตอนนี้เต็ม
น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝน
นี่ลก หน้านี้ลกตายเลย
มีหลายมุม
ดูมาดูนะ
ขวามือแรกนี่จะเป็น อ่าเรียวกัง อ่าที่รถออกมานี่คือเรียวกัง
ไปอีกห้าร้อยเมตร
บ้านบ้านอะไรนะบ้านฮูกะ
บ้านถ้ำ
บ้านถ้ำขวามือนะ
น้ำบ้านน้ำฮู
สี่เลี้ยวสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย ตรงหน้าป้ายนะ
น้อยว่าแถวสูงมัน
เลี้ยวซ้าย
ไม่ได้อยู่บนดอยนั่น ตีนดอยนะ
น่าจะ
เนี่ย
อ้าวซ้ายไหนซ้ายไหนดูดีๆอ๋อ
อีกไปอีกสองร้อยเมตร
ซ้ายนี้
มีทางแยกอยู่ไหน
ก็ตรงที่เราเคยขึ้นไปข้างบนนั่นเลย
มันน่าจะ
เลี้ยวซ้าย
อ่า
แม่นก่อ
ใช่แล้ว
เลยซุ้มประตูมาประมาณร้อยเมตร
อีกหกร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ดินดำตรงนี้จะเป็น
จุดเอื้อมมือ หกร้อยเมตรกะ
ตรงข้างหน้ามันจะไปเจอ
ในหมู่บ้าน
จะลองได้แหละขึ้นไปค่ะมันจะมีป้ายบอก
อ๋อเนี่ยกันร้อยเมตรสุดท้าย
ที่มันว่าเป็นทางดี
ทางคู่ครับ
อืม
เลนคู่
สองเลนสองเลน
ถ้ามอเตอร์ไซค์นี้ เลือกได้เลยซ้ายขวา เ
เดี๋ยวที่มันว่า
ซ้ายมือนะไอ้เมนนะ
เนาะอย่างไล่ฤดูกาล
โอ้รถเก่งเตี้ยก็ลำบากนิดนึงนะก็ได้อยู่นะแต่ว่าลำบาก ค่อยๆหยอด โอ้มุมขวามือบอยสวยดิ
ไล่หมอกดอย ใช่ไหมกัน ไล่หมอกยอดดอย
ให้เห็นยอดดอยนั่นเหมาะดีนะ
บนนั่นเป็นบ้านใหม่
ไม่รู้
ยังไงต่อซ้ายขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อน
โอ้มีหลายหลังนี่ก็ข้างในกันนี่
เออจอดก่อนจอดหาแล้วก่อน
สามแยกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะ
แต่ถ้า จี พี เอส มันจะบอกให้เราตั้งแต่ข้างล่างมันหยุดนะ
อ่าไปเราเลี้ยวซ้ายไป อ่าตรงหน้าไล่หมอกยอดดอยอ่าแต่วิวดีจังเลย
เราไม่ได้ขึ้นไปแล้วเราจะไปเลี้ยวซ้ายเออ
ขวานี่ขวานี่ขวานี่
ขวานี้โอ้โห
เออ
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยว
นี่ไงที่เขาบอกว่าเอารถเก๋งมาได้พี่
เกียร์
อ่าฮะ
บุญนะอ๋
นั่นไงนายมายืนนั่นน่ะยืนนั่นน่ะเออ
อ่า
อ
คือสองเส้นเนี่ยผมใจสักกำ
กลาง
<laughs> ยังมีกลางอยู่
มีซ่อนมีซ่อน
ซ้าย ซ้ายแล้วเบี่ยงขวาไง
อ่า
มีซ่อนมีซ่อน
มันถึงถามว่ารถที่ขับสี่ไหมอ่ะ
เอาคนเดียวครับ
ขับห้า
เราเลือกระหว่างซ้ายกับขวาเออแปลว่าเข้ามาตรงกลาง
อ๋อซ้ายแล้วเบี่ยงขวา
เฮ้ยลื่นนะเนี่ย
ต้องใส่โฟแรก
ก็ใส่แล้ว
โฟสี่ไหม
อ่าแล้วเราเราซ้ายหรือขวาต่อ
ขวาถ้า
ขวา ซ้ายซ้ายมันชี้ซ้าย
ใช่เลย
เออ เอาโทษ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอใส่ดิฟล็อกไอ้ตามสูตรที่เรา ร่ำเรียนมาหน่อยเนี่ย
ยังไม่เข้าแล้วเนี่ย
อันนั้นมีอันกันหมดรถนะ
ยัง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 จะขยับนิดนึงจะขยับนิดนึงแล้วเดี๋ยวจอดใส่ใหม่กล้องนะ
มีรถนั่นกันนี่
อันนี้เนี่ยเจ้าของมันนะเนี่ย
ได้หรือยังไฟขึ้นหรือยัง
ไฟขึ้นแล้ว ไม่เข้า
อันนี้น่าจะได้อยู่
มันไม่ได้โหดหรอกแต่อยากลองใส่เฉย
ไปกางเต็นท์อยู่ข้างบน อ๋อเขากางเต็นท์ให้เราใช่ไหม
อ๋อให้เราบ้านพักนักเดินทาง
จอดของขวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขยับว่ากัน เดี๋ยวต้องกลับรถรอไว้เลย
เนี่ยเราบ้านหลังเนี้ยเหรอ
ใช่
ตุกน้อยคอยรัก
เอาปิดกล้องก่อน
โอเคถึงแล้วนี่ บ้านพักนักเดิน จริงๆแล้วที่พักของเราวันนี้คือที่นี่ อ่า อาชิแต่ว่าเราไปดูข้อมูลแล้วอ่ามันเป็นเกสต์เฮาส์มัน ไม่เหมาะกับพวกเรา อันนี้ถ้ำหลวงเชียงดาว ก็ เลยมาแวะ มาแวะกินขนมนมเนยแทน แทนการมาพักนะ อยู่หน้าถ้าอยู่เออถ้ำถ้ำเชียงดาวไปนิดนึงทางเข้าอ่ะนะ ที่นี่เขาดังเรื่องราเมง
บ้านทุ่งทะเลหมอก บ้านอบอุ่นอยู่เมืองไงคุณ
ข้างบนนั้นมีวัดด้วย
อยู่กลางบ้านทุ่งทะเลหมอก
ไปตอนนี้มันเข้า
โอเคไว้
ไปบ้านโต้งล้อมเลย เดียวเดียวกัน
อยู่แถวน่ะอยู่เลยให้ไปหน่อย มันอบอุ่นอยู่เมืองไง